นี่นะคะจะมาทำเมนูกระเพราหมูค่ะ จากคลิปเดิมถ้าพอจำได้นะคะ แอนเตรียมคะน้าไว้แล้วก็ทำคะน้าหมูยอ แต่วันนี้มันมีหมูสับรอบที่แล้วทำหมูสับผัด ผัดผักให้ลูกชายแล้วก็หมูสับยังเหลือจะมาทำกระเพราต่อในวันนี้ค่ะ ผักยังเต็มตู้อยู่นะคะคะน้าก็กินมาวันที่สองแล้วนะคะ วันที่สาม ไม่รู้จะกินอีกหรือเปล่า แต่ว่าวันนี้เราจะกินกระเพรานะคะ กระเพราค่ะ มาจากวัดนะคะ สองยูโร ถ้าเป็นเงินไทยก็แปดสิบบาท แต่ว่ามันได้คุ้มกว่าไปซื้อตลาดเอเชีย เพราะว่ามันได้น้อยกว่า อันนี้ได้เยอะ สองยูโรก็ถือว่าคุ้มในการที่เราได้มาขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวทำการล้างแล้วก็เด็ดตัวใบกระเพราก่อนนะคะ ส่วนหมูสับเรามีเรียบร้อยแล้วหลังจากวันก่อนจากคลิปก่อนนะคะ วันนี้จะทำพร้อมกับไข่ดาวค่ะ โอเค เดี๋ยวแอนไปเตรียมตัวเด็ดใบกระเพราก่อนนะคะ ไม่เสียเวลาแล้วก็ทำการทอดไข่ดาวก่อนนะคะ นี่คือ ไข่ไก่นะคะ มันก็คือไข่ไก่นั่นแหละค่ะ แล้วก็ตั้งกระทะก่อน เดี๋ยวทอดไข่ดาวก่อน แล้วก็ ทำกะเพราหมูค่ะ เดี๋ยวไปตั้งเอ่อไปเด็ดผักให้เสร็จก่อนนะคะ สองยูโรกำกำนี้ใหญ่มากเลยนะคะ นี่แอนเอามานี่แอนยังเด็ดไม่หมด เพราะว่าคิดว่าหมูแค่นี้กะเพราแค่นี้น่าจะพอแล้วก็เก็บไว้รอบหน้าทำไข่ขยี้ กะเพราดีกว่านะคะ แล้วก็ทำเมนูไปเรื่อยๆก่อนที่ผัก กะเพราใบกะเพรามันจะเหี่ยวเพราะมันเหี่ยวไวนะคะ เราจะรีบทานให้เสร็จก่อนที่ใบจะเหี่ยวเพราะว่า กินคุ้มต้อง ต้องกินให้คุ้มในสองยูโรนะคะ โอเคค่ะ กระทะเดือดแล้วเดี๋ยวทำไข่ดาวก่อนเลยค่ะ ไข่ดาวไปตั้งกระทะแล้วก็ทอดไข่ดาวก่อนเลยนะคะ วันนี้ โอเค เดี๋ยวพอเสร็จแล้วก็ทำการผัดกะเพราหมูสับนะคะ รอสักครู่นึงค่ะ สวยงามลงตัวนะคะ ตักไข่ดาวขึ้นมารอพักไว้ก่อนค่ะ นะคะเราก็จะใช้พริกมาทำการปั่นเหมือนเดิมนะคะ จะเลือกสักสี่เม็ดนะคะ เพื่อความเผ็ด ทำการปั่นใน เครื่องเลยสี่เม็ดนี่นะคะ เดี๋ยวล้างแล้วก็ทำการปั่น แล้วก็อันจะใส่เพิ่มเติมก็คือเห็ดนะคะ มันจะได้มี รสชาติที่มากขึ้นนะคะ ก็จะมีใส่เห็ดเอาไปหั่นก่อน แล้วก็ใส่เห็ดลงไปผัดด้วยนะคะ หลังจากผัดหมูสับเสร็จนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวพริกเอาไปปั่นนะคะ แล้วก็เห็ดก็ทำการหั่นเรียบร้อยแล้ว ส่วนกระเทียมไม่ต้องบ้านนี้ใช้แบบสำเร็จเหมือนเดิมนะคะ หอมใหญ่ทอดเรียบร้อยใส่ตอนจบค่ะ กระทะเดือดแล้วจากการทอดไข่ดาว แล้วก็ใส่พริกตำลงไปเลยค่ะ กระเทียมไม่ต้องนะคะ เดี๋ยวใส่ตอนจบค่ะ ทำการใส่หมูสับต่อนะคะ อันนี้หมูสับจากวันก่อนนะคะ ที่เราทำพร้อมกับ คะน้าหมูยอนะคะ โอเค เดี๋ยวทำการผัด ให้สุกก่อนแล้วเสร็จแล้วก็ตามด้วยเห็ดนะคะ เพื่อนๆเนี่ยขอทำการผัดก่อนนะคะ จากนั้นก็ทำการใส่เห็ดต่อค่ะ แล้วก็ทำการผัดต่อนะคะ ผัดให้เห็ดสุก หมูสุกแล้วก็ทำการผัดให้เห็ดสุกต่อค่ะ รวมไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวได้กินแล้วมื้อนี้มีคนอยู่บ้าน ลูกชายกระเพราก็ทานได้นะคะ แต่ว่าไม่ใส่ไม่ใส่พริก ก็เลยคิดว่าทำกินคนเดียวแล้วกันวันนี้นะคะ เมนูถัดไปเมนู ไข่ขยี้กระเพรานะคะ ไข่ดาวขยี้โหระพา เอ้ย ไข่ขยี้กระเพราค่ะ ทำการปรุงต่อด้วยซอสหอยนางรมนะคะ ตามชอบนะคะ กะเอานะคะ ชอบเค็มชอบไม่เค็มประมาณไหนนะคะ โอเค ขาดไม่ได้พริกไทย แล้วก็น้ำตาลที่บ้านหมดอีกแล้วนะคะ ก็มีน้ำตาลแบบอุ้ยหก น้ำตาลแบบนี้นะคะ เป็นแบบใส่ในกาแฟก็ใส่ไปหน่อยนึงนะคะ ทำการผัดต่อค่ะ โอ้ น้ำตาลหกเรี่ยราดเลยตอนนี้ ใส่กระเพราลงไปนะคะ กระเพรามีเหลือเฟือใส่ลงไปเลยค่ะ เวลาได้กระเพรามาเยอะ เราก็รู้สึกไม่เสียดายเพราะว่ามันเยอะ แต่เวลาเราได้น้อยแล้วก็ไม่อยากจะผัดเยอะ เรากลัวไม่มีทานนะคะ ตอนนี้ก็คิดเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆไม่ต้องผัดสุกมากเดี๋ยวเหี่ยว โอเค แล้วก็ตักเสิร์ฟใส่จานเลยนะคะ มื้อนี้ได้กระเพราอีกแล้วนะคะ มื้อนี้แซ่บๆนะคะ โอเคค่ะ ไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ ตักเสิร์ฟเลยนะคะ ใส่จานค่ะ ถือมือเดียวนี่ก็จะลำบากนิดนึงเนาะ อืม นะคะ มื้อนี้นะคะ กะเพราหมูสับไข่ดาวนะคะ ต้องใส่ซอสแม็กกี้สักนิดนึง นี่นะคะ ซอสแม็กกี้นะคะ อร่อยเหาะนะคะ มื้อเที่ยงมื้อนี้นะคะ โอเคค่ะ bon appétit ค่ะเพื่อนๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ยังมีผักให้ได้ทำอีก แล้วท้ายคลิปจะมี โชว์เค้กหน้าตาน่ารักน่ารักทำให้ลูกชายเมื่อวานนี้ค่ะ ลูกชาย request มาเป็นเค้กหมา แต่กลายทำไปทำไปทำมาเป็นเค้กหมูนะคะ ดูดูตอนท้ายคลิปนะคะ ทานได้อร่อยด้วย แต่หน้าตามันไม่สวยค่ะ bon appétit ค่ะ ที่ลูกชาย request มานะคะ เป็นเค้กขอทำเป็นรูปหมา เราทำรูปหมาไม่ได้นะคะ ก็เลยขอเป็นตุ๊กตาหมูแล้วกันนะคะ ก็หลังจากทำเค้กแล้วสุก คลุกสุกแล้วเราก็ทาครีมตรงกลางนะคะ แล้วก็ทำผสมวิปปิ้งครีมมาสามสีนะคะ แดงชมพู ส้ม แล้วก็ฟ้า แล้วก็มาทำการละเลง ส่วนตรงกลางเนี่ย หลังจากทาวิปปิ้งครีมแล้ว ส่วนกลางแล้วก็ทาบลูเบอร์รี่ไปด้วย แล้วก็ออกมาเป็นรูปนี้ค่ะ หน้าแมวหรือหน้าหมูก็ไม่รู้ มีตา มีปาก มีจมูก ก็น่ารักไปอีกแบบนึง แต่หน้าตาถึงจะดูประหลาดนะคะ แต่ว่ารสชาตินี่นุ่มอร่อยค่ะ ก็ทานกันทั้งบ้าน แล้วคุณแม่ คุณแม่ย่าก็ทานด้วยอร่อยมากค่ะ นี่คือเค้กรุ่นใหม่นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ Au revoir À bientôt, merci beaucoup à tous.